คำเตือน คลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทุกชนิด เด็กอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับการแนะนำจากผู้ปกครอง
ดีครับแอดมินคิมนำโชคพารวย สวัสดี เอฟ ซี พี่น้องที่เคารพรักทุกท่านครับผม ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพา เอฟ ซี พี่น้องนะครับมาขอโชคตัวเลขแนวทาง หวยลาวพัฒนานะครับในงวดประจำวันศุกร์นะครับที่แปดธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับก็ได้มี เอฟ ซี พี่น้องคอมเมนต์เข้ามาท้ายคลิปอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงหลังจากมีความโชคดีนะครับเลขวิ่งนะครับ แนวทางเลขธูปปู่นะครับให้โชคอยู่ที่สี่ นะครับหก หกหรือว่าท่านก็เห็นเป็นสี่เก้าเก้านะครับถ้ากลับหัว นะครับบางท่านเห็นเป็นสี่หกหกนะครับก็วิ่งนะครับสายวิ่งก็วิ่งนะครับผมวิ่งก็จะได้เจอสี่หนึ่งนะครับแล้วก็ หกแปดนะครับมาทั้งสองตัวเลยนะครับผมวิ่งสี่กับหกก็ขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี พี่น้องที่มีความโชคดีคอมเมนต์เข้ามาอยากชมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับแอดต่องวดนะครับแอดก็จะมาจุดขอโชคให้ เอฟ ซี พี่น้องได้ลุ้นไปด้วยกันนะครับรอลุ้นรอชมพร้อมกันครับผม ครับผมก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวงครับ ก่อนอื่นนะครับแอดมินจะขอเอ่ยคาถานะครับเป็นคาถาขอโชคเป็นคาถาขอหวยเป็นคาถาพระคดานะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องสนใจคาถาพระคดาก็จดไว้แคปไว้นะครับเผื่อมีธูปนะครับอยากจะจุดเสี่ยงโชคในวันพระนะครับผมยิ่งจะดี ก่อนอื่นนะครับก็มีนะโมสามจบนะครับ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 อินทยสังเทวยสังพรหมยสังมหาพรหมยสัง อิสียสังมหาอิสียสังมุนียสัง มหามุนียสังจักรวติยสังมหาจัก จักรวติยสังพุทธยสังปเจกพุทธยสัง อรหันตยสังสัพพสิทธิวิชาจรณยสังสัพพโลกาจริยายนะสังเอเตนะยาเสนะเอเตนะสัจวาเจนะมะมะสุวัติโหนตุไมหังนะโมพุทธัสสะนะโมธัมมัสสะ นะโมสังฆัสสะเสยยะทีทังหุรูหุรูสวาหายะสาธุสาธุสาธุขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่สวง ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตามแนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่แปด ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้ เอฟ ซี พี่น้อง ที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญ สาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดเรียบร้อยแล้วนะครับแอดมินก็จะของดใช้เสียงนะครับให้ซีพี่น้องได้ลุ้นเลขธูปไปด้วยกันลุ้นไปด้วยกันครับผม ครับผมก็สุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเลขธูปนะครับบารมีเหรียญหลวงปู่สวงนะครับขอบุญบารมีเหรียญหลวงปู่สวง ถ้าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงก็ขอจงบันดลบันดาลเลขธูปที่จุดในขณะนี้ออกมาตรงตาม แนวทางหวยลาวพัฒนาในงวดประจำวันศุกร์ที่แปด ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้ เอฟ ซี พี่น้องที่เข้ามารับชมมีโชคมีชัยกับเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงต่องวดทุกท่านทุกคนด้วยเทอญสาธุ ครับผมเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก็จุดสุดเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่เห็นน้องเห็นเป็นตัวไหนก็คอมเมนต์มาบอกเพื่อนๆได้นะครับผมความเห็นก็อาจจะแตกต่างกันออกไปเผื่อเพื่อนๆมีโชคด้วยนะครับสายวิ่งก็วิ่งนะครับเห็นเป็นตัวไหนสายรูดก็รูดนะครับถ้าชอบ เลขแอดคิมเห็นก็น่าจะเห็นแค่สองตัว วิ่งไปเลยนะครับสายวิ่งเนาะงวดที่แล้วก็เห็นแค่สองตัวก็คือหก แล้วก็สี่หรือว่ากลับหัวเป็นเก้าก็ได้นะครับสำหรับวันนี้พี่น้องเห็นตัวไหนก็ จดไว้เก็บไว้นะครับสำหรับ เอฟ ซี พี่น้องที่ชื่นชอบแนวทางเลขธูปบารมีเหรียญหลวงปู่สวงก่อนออกไปก็ลืมกด subscribe กดไลค์นะครับกดตามไปทางช่องด้วยนะครับสำหรับวันนี้เอ็มมีคินำโชคพอเลยขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่กับหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยต่องวดเช่นเคยครับผมสวัสดีครับ